สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันกับช่องแม่บิวหิวโซอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้แม่บิวก็จะมากินจุ๊ตับ วันนี้มีตับสดๆมาเลย ตับวัวนะคะ ต้องขออภัยคนที่ไม่กินดิบด้วยนะ นี่สดๆเลยนะคะ แบบว่าตับใหม่อะค่ะ นี่ให้ดู อันนี้แม่บิวหั่นไว้แล้วเนาะ นี่ค่ะ เห็นไหม กรุบๆแน่ๆเลย อยากกินมากเลย เห็นเขากินอยากกินมากเลย แล้วแม่บิวก็ทำแจ่วนะคะ แจ่วทำเอง แต่แม่บิวจะกินรสชาติเปรี้ยว ไม่ใช่รสชาติขม เพราะว่าเราจะกินในแบบสไตล์ของเราเนาะ แบบที่เราอยากจะกินนะคะ ที่เรากินได้แล้วเรารู้สึกว่ามันอร่อย แบบเนี้ยเหมาะสำหรับแม่บิว เพราะว่าแม่บิวไม่ชอบกินขมเนาะ แต่ว่าชอบกินตับ เพราะว่าตับมันหวานจุ้ยๆมากเลยจ้า มา เรามากินกันเลยดีกว่าเนาะ น้ำลายแตก แค่พูดก็น้ำลายแตกแล้ว ดูจ้ะ ดูชิ้นตับ เห็นไหมจ๊ะ เงาแวบๆ อ่ะ เห็นไหมนี่ ไม่ต้องห่วงนะคะ เรื่องความอร่อย นี่ จิ้มแจ่วแบบเน้นๆนะจ๊ะ อร่อยมาก คนที่ไม่กินดิบก็ไม่ต้องกินตามนะคะ อันนี้ดูเป็นบันเทิงเนาะ ให้แบบว่าเรากินข้าวอร่อยอะเนาะ คนที่ชอบก็กินเนาะ กินแบบไหนก็กินแบบนั้นแหละค่ะ ตับนี้แม่บิวให้หั่นแบบเป็นลูกเต๋าเลยนะจ๊ะ แบบว่า จะบางก็ไม่บาง จะหนาก็ไม่หนา อย่างเงี้ยอร่อย นี่ จิ้มลงไปอย่างนี้เลย นี่ ซดแจ่วเลยจ้า แม่บิวจะกินให้ดูเด้อ อย่าเพิ่งกินผัก กินตับ ให้มันละลายในปาก ผักมันเยอะ ผักแม่บิวมีหลายอย่างนะ แต่เขาไม่ค่อยเน้นผักอ่ะ อร่อยอ่ะ เขาคั่วเองมันหอมมาก คือต้องคั่วเองเวลาซื้อเขา อย่าว่าเลย บางทีมันก็นานอะเนาะ แต่เราคั่วเองเราได้ความหอมความสดใหม่ โคตรอร่อยเลย พูดไม่เพราะอีกแล้ว ตับมัน ละลายอยู่ในปาก มันไม่คาวเลยเนาะ คนไม่ชอบกินเนื้ออาจจะไม่ชอบก็ได้นะ แต่ไม่บิวกินได้เนื้อแต่ไม่บ่อย แต่จุตับดูเข้ามาสักพักแล้วแหละ แล้วก็กินได้ชอบแบบ แจ่วเปรี้ยว นี่นะจ๊ะ อย่าหาว่าโม้ อร่อยจริง เด็กๆไม่ควรทำตามนะคะกินดิบไม่ได้นะลูก อันนี้แม่บิวแก่แล้ว เดี๋ยวไปกินยาถ่ายพยาธินะจ๊ะ เด็กๆเห็นก็ไม่ควรทำตามนะลูกเอาไปลวกนะจ๊ะลูก เดี๋ยวผู้ปกครองจะว่าแม่นะจ๊ะ แต่ว่าเพื่อนๆคนไหนอยากลองชิมลองแจ่วเปรี้ยวก็ได้นะแซ่บเหมือนกันนะจ๊ะไม่ต้องขมก็ได้นะ นี่ ถ้าเราไปขึ้นหนูสวนนะ หยิบไม่ถูกเลยจะกินอะไรก่อนผักก็อยากกิน แต่ตับอยากกินกว่า เอาอีกเอาอีกทีเนี้ยเอาลงไปอย่างนี้เลยได้ไหมเนี่ย สองชิ้นเลยนะ สองชิ้นไปไหนละชิ้นหนึ่งจมไปแล้ว จมไปแล้วไม่เป็นไรทีละชิ้นก็ได้ แครอทกรอบๆที่รัก อย่าว่าหมูเหงื่อแตกแล้วอร่อย ติดกันอีกชิ้นเนี้ยดูดิ นี่หั่นเป็นเต๋าหนาๆนะ เป็นลูกเต๋าเลย โอ้ย ไม่มีกลิ่นคาวเลย มันสดด้วย เวลาเคี้ยวไปนะ ถ้าตับสดนะมันจะสู้ฟัน สู้ลิ้น มันจะไม่เละๆ แม่เคยกินตับที่มันไม่สดนะ มันเละ มันไม่สู้ฟัน อันเนี้ย จับแล้วมันเป็นชิ้นๆ มันไม่เละเห็นไหม มันแบบ คือมันสดมาก ไม่อยากอวด เผ็ด ผักเยอะอยู่แต่อยู่ข้างๆ กินตับก่อนนะ เน้นตับ เน้นตับ ตับ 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 อร่อย หั่นไม่ขาดอ่ะ ดูดิ ไม่เป็นไร ไม่ขาดใช่ไหม มาขาดในปากนี่ ได้เลย เท่าไหร่ก็ได้ถ้าตับสดๆ ใหญ่ไปหน่อยไหม ไม่เป็นไร ดูนะจ๊ะ ชิ้นใหญ่ๆ เบิ่มๆ ดูดนิ้วอีก มันอร่อยเนาะ ไม่ดูดละ ไม่ดูดละ เช็ดเช็ดเดี๋ยวมีดราม่า ดูดนิ้ว จริงๆต้องกินกับโหระพามันจะอร่อยมาก วันนี้หาไม่ได้เลยจ้ะ แม่หาไม่ได้เลยค่ะ พยายามละ กระเทียม มือก็เลอะ สดเลยอ่ะ เสียงดังด้วย ดี บิวเธอจะอือหือทุกคำไม่ได้นะ คนดูจะบอกว่า อือหือจะอร่อยอะไรขนาดนั้น อร่อยจริง แล้วแต่คนชอบ คนไม่ชอบก็ไม่อร่อยจ้ะ คนชอบก็อร่อย ของนี้มันฝืนกันไม่ได้อยู่แล้ว บางคนก็ว่าคาว แต่เราไม่คาว อิ่มเหมือนกันนะเนี่ย ผักตรงแล้ว ไม่ขาดเลยจักตอน ลงไปค่ะ ไปคลุกนะจ๊ะ ดี เผ็ด กินพวกสดๆเนี่ยมันต้องมีผักเยอะๆ ผักชีต้นหอมอะไรเงี้ย มันจะช่วยดับกลิ่นคาวแล้วก็ดับเลี่ยน กินให้เยอะเลี่ยนนะคะเนี่ยตับอ่ะ ถ้ามีใบโหระพานะไม่อยากจะคุย มันชูรสได้เยอะเลยค่ะ อร่อย อีกสักหน่อย คือกินเยอะแท้บิว โอ้ยอิ่มค่ะ กินไม่หมด เดี๋ยวจะไปทำก้อยไม่ก็ตับหวานนะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะที่เหลือ เอาไปลวกกิน ว่าแม่กินไม่ไหวแล้วกินเยอะมาก คลิปกี่นาทีแล้วโว้15 นาทีแล้ว เดี๋ยวกินน้ำก่อน โอ้โหกระเด็นใส่หน้าไปเลยดีกว่า สุดยอด เนี่ย สำหรับวันนี้แม่บิวต้องขอลาไปก่อนนะคะ กับจุตับของเรา โอกาสหน้าเนี่ยแม่บิวจะทำช่องจริงจังแล้ว อย่าลืมเข้ามากดติดตาม กดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้แม่บิวด้วยนะจ๊ะ อย่าลืมนะจ๊ะ ไว้เจอกันนะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีจ้า